สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการใช้งานโปรแกรม Power BI นะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องการสร้างงบกำไรขาดทุนด้วยฟังก์ชัน SWITCH และฟังก์ชัน SELECTEDVALUE นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดวิธีการสร้างงบกำไรขาดทุนที่โปรแกรม powerbidesktop นะครับสำหรับรายละเอียดของไฟล์ตัวอย่างนะครับ ไฟล์ตัวอย่างจะมีตารางข้อมูล 4 ตารางนะครับ ตารางแรกจะเป็นตารางเดทนะครับ ตารางที่ 2 จะเป็นตาราง Product นะครับ ตารางที่ 3 จะเป็นตารางเซลล์นะครับ ซึ่งในตารางเซลล์จะมีการสร้าง measure ไว้ 4 measure นะครับ ตัวแรกจะเป็น measure ที่ชื่อว่า Cost of Goods Sold นะครับ อันที่ 2 จะเป็น measure ที่ชื่อว่า Gross Profit นะครับ อันที่ 3 จะเป็น measure ที่ชื่อว่า Gross Profit Margin นะครับ แล้วก็ measure ที่ 4 จะชื่อว่า Revenue นะครับ แล้วก็ตารางที่ 4 จะเป็นตาราง Store นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือตารางข้อมูลที่วิ่งอยู่ในไฟล์ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบจำลองข้อมูลของไฟล์ตัวอย่างนะครับ ให้เราไปที่ Model View นะครับ ตอนนี้แบบจำลองของไฟล์ตัวอย่างนะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 4 ตารางนะครับ 3 ตารางแรกได้แก่ตาราง Date ตาราง Product แล้วก็ตาราง Store นะครับ จะเป็น Dimension Table นะครับ หรือตารางสำหรับการอ้างอิงเพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ตารางเซลล์นะครับ จะเป็น Data Table นะครับ หรือเป็นตารางหลักที่เราเก็บข้อมูลนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราสร้างตารางงบกำไรขาดทุนนะครับ เพื่อใช้ในการสรุปข้อมูลนะครับ ให้เราไปที่ Data View นะครับ หลังจากนั้นเลือก Home Tab นะครับ เลือก Enter Data คอลัมน์ที่ 1 ให้ตั้งชื่อเป็น Index นะครับ แล้วก็ใส่ค่าคือ 1 2 3 และ 4 ครับ เพิ่มอีกหนึ่งคอลัมน์ และตั้งชื่อว่า Item ใส่ค่าคือ Revenue Enter ใส่ค่า Cost of Goods Sold กด Enter ใส่ค่า Gross Profit Enter ใส่ค่า Gross Profit Margin Enter แล้วก็ให้เราตั้งชื่อตารางครับ income statement หลังจากนั้นให้กดปุ่มโหลดครับ ตอนนี้เราก็ได้สร้างตารางงบกำไรขาดทุนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้า Report View กันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาตาราง Income Statement หรืองบกำไรขาดทุนเนี่ยครับ ไปสร้าง Visualization พร้อมๆกันนะครับ ให้เราเลือก Report View ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนำข้อมูลในตาราง Income Statement นะครับ ไปสร้าง Visual ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ให้เราเลือก Visual ที่ชื่อว่า Matrix นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือก Focus Mode ครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราเลือก Item จากตาราง Income Statement มาวางที่ Row ครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ารายการในงบกำไรขาดทุนยังเรียงไม่ถูกต้องนะครับ ให้เราไปเลือกคอลัมน์ Item ของตาราง Income Statement นะครับ หลังจากนั้นเลือกคำสั่ง Sort by Column นะครับ แล้วก็เลือก Index ครับ ตอนนี้งบกำไรขาดทุนของเราก็เรียงถูกต้องตามรายการแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง Measure ขึ้นมาอีกหนึ่ง Measure นะครับ เพื่อนำค่า Revenue ค่า Cost of Goods Sold ค่า Gross Profit แล้วก็ Gross Profit Margin ไปใส่ในตารางงบกำไรขาดทุนนะครับ ให้เราคลิกขวา เลือก New Measure ตั้งชื่อ Measure ครับ ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ กด Shift บวก Enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ครับ เรียกใช้งานฟังก์ชัน Switch ครับ กด Shift บวก Enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ครับ หลังจากนั้นกำหนด expression ให้กับฟังก์ชัน switch นะครับ ให้เรียกใช้งานฟังก์ชัน selected value ครับ หลังจากนั้นใส่คอลัมน์ name นะครับ ให้เราเลือก Column name ที่ชื่อว่า index จากตาราง income statement ครับ ใส่วงเล็บปิด ใส่คอมมากด Shift บวก Enter ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะกำหนด value แล้วก็ result ให้กับฟังก์ชัน switch นะครับ ให้เราใส่ value เท่ากับ 1 ครับ ใส่คอมมา หลังจากนั้นให้เรากำหนด result นะครับ ให้เราเรียกใช้งานฟังก์ชัน calculate ครับ เรียกใช้งาน measure ที่ชื่อว่า revenue ครับ ใส่คอมมา หลังจากนั้นให้เรากำหนดเงื่อนไขการคำนวณครับ ให้เรียกใช้งานฟังก์ชัน remove filter นะครับ หลังจากนั้นให้ใส่ตารางที่ชื่อว่า income statement ครับ ใส่วงเล็บปิดของฟังก์ชัน remove filter ครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดของฟังก์ชัน calculate ครับ ใส่คอมมากด Shift บวก Enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ครับ ขั้นตอนต่อไปใส่ value ที่ 2 ให้กับฟังก์ชัน switch ครับ พิมพ์ 2 และใส่คอมมาครับกำหนด result ให้กับฟังก์ชัน switch ครับ เรียกใช้งานฟังก์ชัน calculate ครับ เรียกใช้งาน measure ที่ชื่อว่า cost of goods sold นะครับ ใส่คอมมา หลังจากนั้นกำหนดเงื่อนไขการคำนวณครับ เรียกใช้งานฟังก์ชัน remove filter ครับ แล้วก็ใส่ตารางข้อมูล income statement ใส่วงเล็บปิดสำหรับฟังก์ชัน remove filter ครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดสำหรับฟังก์ชัน calculate ครับ ใส่คอมมากด Shift บวก Enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ value ที่ 3 ให้กับฟังก์ชัน switch ครับ พิมพ์ 3 ใส่คอมมา หลังจากนั้นกำหนด result ให้ที่ 3 ให้กับฟังก์ชัน switch ครับ เรียกใช้งานฟังก์ชัน calculate ครับ เรียกใช้งาน measure ที่ชื่อว่า gross profit นะครับ ใส่คอมมากำหนดเงื่อนไขการคำนวณให้เรียกใช้งานฟังก์ชัน remove filter นะครับ ใส่ตารางข้อมูล income statement ครับ ใส่วงเล็บปิดสำหรับฟังก์ชัน remove filter ครับ ใส่วงเล็บปิดสำหรับฟังก์ชัน calculate ใส่คอมมากด Shift บวก Enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ใส่ value ที่ 4 ของฟังก์ชัน switch นะครับ ให้เราพิมพ์ 4 ใส่คอมมานะครับ หลังจากนั้นกำหนด result ที่ 4 ของฟังก์ชัน switch นะครับ เรียกใช้งานฟังก์ชัน calculate เรียกใช้งาน measure ที่ชื่อว่า gross profit margin ครับ ใส่คอมมาแล้วก็กำหนดเงื่อนไขการคำนวณครับ ให้เรียกใช้ฟังก์ชัน remove filter ครับ ใส่ตาราง income statement ใส่วงเล็บปิดของฟังก์ชัน remove filter ครับ ใส่วงเล็บปิดของฟังก์ชัน calculate ครับ ใส่คอมมากด shift บวก enter ครับ หลังจากนั้นเราจะกำหนดเงื่อนไขนะครับว่าถ้าเกิดไม่มีเงื่อนไขตรงตามข้อกำหนดจะให้มีค่าเท่ากับ blank นะครับ เราก็กด shift บวก enter ใส่วงเล็บปิด แล้ว enter ครับ ตอนนี้เราก็ได้สร้าง measure ที่ชื่อว่า Dynamic Measure ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนำ Dynamic Measure นะครับ เข้าไปใส่ที่งบกำไรขาดทุนนะครับ ให้เราเลือก Dynamic Measure ครับ แล้วมาวางที่ Value ครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าเราสามารถสร้างงบกำไรขาดทุนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตัว Gross Profit Margin เดี๋ยวเราจะปรับให้รูปแบบการแสดงผลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เราเลือก Dynamic Measure นะครับ แล้วก็ให้เราขยายสูตรขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้ไปตรง value ที่ 4 result และ result ที่ 4 นะครับ ให้เราเติมฟังก์ชัน format นะครับ แล้วก็ใส่รูปแบบการแสดงผลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่วงเล็บปิดครับ หลังจากนั้นให้เรากด enter ครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ Matrix กันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ารูปแบบการแสดงผลเป็น percentage เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ งบกำไรขาดทุนนะครับ แยกตามแต่ละ Store Location นะครับ ให้เราไปที่ตาราง Store นะครับ แล้วเลือก Store Location ครับ มาวางที่คอลัมน์ครับ เราสามารถปิดการใช้งานส่วนที่เป็น row subtotal แล้วก็ column subtotal ได้นะครับ ให้เราไปที่ format ครับ เลือก subtotal ครับ ปิดการใช้งาน row subtotal นะครับ แล้วก็ปิดการใช้งาน column subtotal ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ในวันนี้นะครับ เราก็สามารถเปรียบเทียบผลการดำเนินงานของแต่ละ Store Location ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ครับผมทั้งหมดนี้ก็คือการสร้างงบกำไรขาดทุนนะครับ ด้วยฟังก์ชัน switch และฟังก์ชัน selected value นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากครับ